อาจจะมีความรู้ความดูแลตัวเองได้ใช่ไหมฮะ
ครับ ผู้ป่วยมีหมอมีอสมมีแพทย์รพสตแบบนี้มาดูแลเขาจะรู้สึก
เรียนตามตรงว่าแนวโน้มมันจะติดกัน
และในช่วงวันหยุดนะคะราชการก็คือช่วงวันที่ 31 ตอนนี้เวลา 9:08 น.แล้วนะคะเหลือเวลา1นาทีนะคะ แล้วก็ท่านผู้บริหารในทีมโรงพยาบาลขอนแก่นนะคะอย่างเป็นทางการลำดับแรกค่ะเรียนเชิญนายแพทย์เสกสรรสุวรรณแพง
อนุกูลเกียรติ คณะผู้บริหารโรงพยาบาลขอนแก่น คณะสื่อมวลชน กำลังเผชิญกับโรคระบาดโควิด -19 และมีผู้ป่วยที่ติดเชื้อดังกล่าว2 ล้านกว่าคนของจังหวัดขอนแก่น โดยเฉพาะผู้ป่วยที่มีอาการหนักต้อง
ทางค่ายเองก็ร่วมกับทางสาธารณสุขและทางอำเภอนะครับก็ดำเนินการจัดตั้ง ดำเนินการใช้คำว่าซีลนะฮะซีลค่ายดังกล่าวแล้วก็จัดตั้งเป็น community isolation ในพื้นที่นะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็แยกกลุ่มที่ป่วยขอโทษกลุ่มที่ติดเชื้อกับกลุ่มที่ไม่ติดเชื้อออกจากกันเป็นที่เรียบร้อยกลุ่มที่ติดเชื้อเองก็จะได้รับการดูแลรักษาตามแนวทางซึ่งส่วนใหญ่ก็ อาการน้อยมากนะครับอาการน้อยมากเพียงแต่ว่าเราแยก เพื่อให้เรียกว่าลดการแพร่ระบาด
ถ้าดูในค่ายทหารตอนนี้กลุ่มเสี่ยงสัมผัสจาก 40 รายที่ติดเชื้อมีมากน้อยขนาดไหนครับคุณหมอครับ
ปัจจุบันเนี่ยน่าจะรับไว้รักษาประมาณ124รายแล้วนะครับ124รายคือมีการผู้สัมผัสเสี่ยงสูงที่สัมผัสภายในค่ายก็ติดเชื้อไปนะครับปัจจุบันนี้น่าจะประมาณตัวเลขล่าสุดที่รายงานในการประชุม EOC กระทรวงสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเมื่อเช้าเนี่ยทางชุมแพรายงานว่า124รายครับ